วิธีล้างหอยแครงให้สะอาดเฮ็ดแบบใดไปเบิ่งกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเฮาก็เปิดน้ำใส่หอยแครงครับ แล้วก็คนๆครับ คนไปเรื่อยๆครับ ให้ดินมันคายออกครับ เฮาก็มาล้างอีกน้ำสองครับ คนๆครับ สังเกตเบิ่งครับ น้ำมันสิใสครับ เพราะว่าน้ำแรกขี้ดินมันออกแล้วครับ พอล้างแล้วแล้ว เฮาก็เอาบักนาวใส่เลยครับ แช่ถิ่มไว้ประมาณ 10 นาทีครับ พอแช่ครบ 10 นาทีแล้วครับ เฮาก็มาล้างออกครับ ล้างน้ำเปล่าออกครับ ขั้นตอนที่สอง เฮาสิมาแช่อีกรอบหนึ่งครับ ใส่เกลือไว้เลยครับ ตามด้วยพริกครับ แช่ประมาณ 30 นาทีครับ เฮามาแช่เพื่อจะให้ดินข้างในมันคายออกมาครับ 30 นาทีแล้วครับ เฮาก็มาล้างออกครับ ล้างน้ำเปล่าครับ ล้างออกครับ เพื่อเฮาจะไปนอก เพื่อเฮาจะไปลวกครับ ขั้นตอนต่อไปเฮาก็มาลวกครับ พอน้ำมันเดือดแล้ว เฮาก็เทหอยลงไปเลยครับ ลวกประมาณ 30 วิครับ แล้วแต่มักครับ ไผมักสุกกะลวกมันโดดเลยครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ วิธีล้างบักหอยแครงเฮ็ดให้มันสะอาด พร้อมวิธีลวกบักหอยแครงประมาณ 30 วิครับ เฮ็ดให้เนื้อมันหวานครับ ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อครับ ถ้ามักคลิปนี้แล้วกดไลค์กดซับสไครบ์ให้ผมแหน่เด้อ